Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นนักขาย แล้วคุณเนี่ยกำลังขายสินค้า ขายไอเดีย ขายบริการอะไรบางอย่างนะครับ คุณกำลังพูดแบบมันๆเลยนะครับ แล้วลูกค้าของคุณเนี่ยสวนกระแทกคุณกลับมาว่า บอกมาเลยราคาเท่าไหร่ คุณจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงครับ เพราะคุณเองก็รู้ว่าข้อดีของสินค้าหรือว่าบริการของคุณเนี่ย คุณก็ยังอธิบายไม่หมด เขาก็ยังไม่เห็น values หรือว่าคุณค่าของของของคุณเลย พอบอกราคาไปปุ๊บ ซื้อไหมล่ะ ปรากฏว่าไม่ซื้อ สมมุติว่าผมกำลังพูดเรื่องของการ personal coaching VIP coaching อยู่กำลังขายนะครับว่าแบบมันดียังไงบ้าง มันดีต่อชีวิตเขายังไงบ้าง จู่ๆลูกค้าสวนกลับมาเลยครับว่าค่าตัวเท่าไหร่ คิดค่าชั่วโมงยังไง สมมุติว่าผมเนี่ยไม่เป็นงานนะครับ แล้วผมสวนกลับไปเลย อ๋อ ชั่วโมงละ10,000ครับ ขั้นต่ำเนี่ยต้องจ่ายก่อนเลย 40,000 ถ้าเป็นแบบนี้ครับ จบแล้ว ทุกครั้งที่ผมพูดราคาหลักหลาย ๆ หมื่นไปก่อนครับ ไม่ใช่แค่เงียบนะครับ สีหน้าแววตาท่าทางตอนแรกมีอารมณ์ร่วมเนี่ยสีหน้าเปลี่ยนเลยกฎในการขายของครับ จงจำไว้ว่า ถ้าคุณยังขายคุณค่าของของคุณไม่เสร็จ แล้วคุณไปบอกราคาลูกค้า เพียงเพราะลูกค้าคุณถาม ผมบอกเลยครับ จังหวะนั้นอำนาจในการต่อรองของคุณหายไปทันที แล้วคุณก็จะได้ยินคำพูดเหล่านี้ครับ ไม่สนใจขอลองศึกษาดูก่อนนะ โอ้ยตอนนี้พี่ไม่พร้อม ส่งข้อมูลมาให้ศึกษาเพิ่มเติมได้ไหม ลองส่งโบรชัวร์มาให้ได้ไหม ลองส่งเมลมาหาพี่ให้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มได้ไหม พวกนี้ปฏิเสธทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณมีโอกาสได้เจอลูกค้าต่อหน้าคุณแล้วครับ แล้วเขาเนี่ยสวนคุณว่าราคาเท่าไหร่พูดมาเลย จังหวะนั้นอย่าเพิ่งปิดเกมครับ อย่าเพิ่งบอกราคา ให้คุณตอบคำถามด้วยคำถามครับ คุณลูกค้าเนี่ยอยากได้ผลลัพธ์แบบไหนบ้างครับ ปั้งกลับไปที่สาเหตุที่เขาเนี่ยโทรมาหาเรา เมลมาหาเรา หรือสาเหตุที่เขาเดินทางมานั่งฟังเรา หรือเราเดินทางไปเล่าให้เขาฟัง แต่เขาก็จัดเวลามาฟังเราครับ ทุกๆคนมีค่าเสียเวลา ถ้าเกิดเขายอมฟังเรา แปลว่าจริง ๆเขาอ่ะมีความต้องการเหมือนกัน เขาก็ต้องเห็นว่าเราต้องตอบโจทย์อะไรบางอย่างให้เขาได้ แต่จะถึงขั้นที่เขายอมเสียเงินไหมอ่ะเรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราจี้ไปที่จุดนั้นครับ ดึงบรรยากาศกลับคืนมา บอกให้ลูกค้ารู้ครับว่า วันเนี้ยเรามาเพื่อช่วยเขา เรามาเพื่อทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เรามาเพื่อแก้ปัญหาให้เขา เราไม่ได้แบบเอาอะไรมายัดเยียดใส่เขา หรือว่าจะมาขโมยเงินเขาครับ เรามาเพื่อเขา แบบนี้มันจะดึงบรรยากาศจากที่ตอนแรกเราเสียอำนาจต่อรอง ให้กลับมาเท่ากันใหม่อีกรอบครับ แล้วนี่ปกติราคามันเท่าไหร่อ่ะพี่อยากรู้ราคา มันอยู่ที่ผลลัพธ์ที่คุณลูกค้าต้องการครับ วันนี้คุณต้องยื้อไว้ครับ ปล่อยแล้วจบครับ เทคนิคที่ผมเพิ่งพูดเมื่อกี้นะครับ มันเป็นการเอา why หรือว่าการเอา need ของลูกค้าเนี่ยกลับขึ้นมาทบทวนกันใหม่อีกรอบ โดยจุดประสงค์นะไม่ใช่เพื่อปิดการขาย แต่โดยจุดประสงค์เนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดการปิดบทสนทนาครับ มันจะทำให้เราสามารถซื้อเวลาอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมที่เราเตรียมมาอธิบายให้เขาฟัง แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเขามีการถามหลาย ๆ รอบนะครับซ้ำๆสรุปบอกพี่ได้หรือยังว่าราคาเท่าไหร่ จนเราเริ่มแบบเซนส์ได้แล้วว่าความอดทนของเขาเริ่มจะหมดแล้วนะครับ โดยที่เราก็ขายข้อมูลเพิ่มเติมได้แบบถึงขีดสุดแล้วอะจังหวะนั้นแหละครับ เราค่อยปล่อย Price range นะครับก็คือ tier ราคาหลายๆ tier เนี่ยให้เขาลองฟัง ปกติเนี่ยผมก็จะมีเซตตึ๊ดตึ๊ดบาท แล้วก็เซตตึ๊ดตึ๊ดบาท แล้วก็เซตตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบาทครับ เพื่อให้เขาเนี่ยได้ลองตัดสินใจนะครับกับข้อมูลที่เขาเพิ่งได้รับเพิ่ม ว่าเขาอยากจะจัดเล็กกลางใหญ่แบบที่เราจัดให้เขาครับ คือแค่เราเอาของไปนำเสนอขาย หรือว่าเอาบริการไปนำเสนอนะครับให้กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้มุ่งหวังเราฟังเนี่ยก็ต้องขอพูดเลยว่าคุณก็คงเข้าใจเลยครับว่าอำนาจในการต่อรองเขาเหนือกว่าอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่ควรง่ายครับ ไม่ควรปล่อยให้อำนาจในการต่อรองเนี่ยอยู่ในมือของเขาเยอะจนเกินไป การดึงเกม การเลี้ยงบรรยากาศ หรือว่าเทคนิคนะครับ การพูดอะไรบางอย่าง เพื่อให้เราได้ขายไอเดียได้ขายมูลค่าของสินค้าต่อได้ นั่นแหละครับคือหน้าที่ของพนักงานขายหรือว่าเซลล์ที่ดี จังหวะที่บรรยากาศเริ่มดึงขึ้น ดึงขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ จนเราเริ่มรู้สึก sense ได้แล้วครับว่าอ่ะดูจากสีหน้าแววตานะ ดูจากท่าทางเขานะ เราว่าเขาเอาแล้วอ่ะจังหวะนั้นแหละครับคือจังหวะที่เราปิดการขาย เลี้ยงเกมให้ไปถึงจุดที่เราต้องการให้ได้ แล้วค่อยยิงราคาออกไปครับคล้ายๆเลี้ยงบอลไปถึงสนามด้านหน้าให้ได้แล้วค่อยยิง ไม่มีใครยิงฟุตบอลเนี่ยจากโกลฝั่งตัวเองแล้วว่าจริงไหมครับ แล้วจากประสบการณ์คุณล่ะครับ เวลาที่คุณไปขายของ แล้วลูกค้าเนี่ยแทรกขึ้นมาว่าราคาเท่าไหร่บอกมาเลย คุณมีวิธีการตอบ หรือว่าวลีการตอบอย่างไรบ้างครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ